เรามาดูการแชร์หน้าจอมือถือระยะไกลด้วยแอป AnyChat กันนะครับ อ่า บางทีมือถือเรามีปัญหานะครับ เราอยากให้เพื่อนช่วยดูให้นะครับ เช่นแอปต่างๆ มันทำงานแล้วมีปัญหามันรวนเงี้ย เราสามารถแชร์หน้าจอแบบไร้สายได้นะครับ แต่ก็เป็นการทำงานผ่านเน็ตนะ เนี่ยเช่นผมทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย หน้าจอคอมอีกฝั่งนะครับ ไม่ไม่ อยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ ขอให้มีเน็ตจะสามารถดูหน้าจอมือถือเราได้เลยนะครับ แต่ว่าการทำแบบนี้จะต้องมีการยินยอมนะ นะครับ วิธีการทำยังไงอ่ามาดูกันนะครับ เราจะใช้แอปที่มีชื่อว่า AnyDesk นะครับ AnyDesk ปกติจะใช้ควบคุมคอมนะ ระยะไกล นะครับ นี่แอปนี้ AnyDesk นะครับ เราก็ทำการโหลดใน Play Store เลย อ่า ส่วนในคอมเราอ่าหยุดดูนะ เดี๋ยวผมจะปิดโปรแกรมนี้ออกก่อนนะครับอ่ะโอเค ตอนนี้มือถือเรานะครับ ให้ลงแอป AnyDesk ลงมานะครับ AnyDesk หน้าตาแบบนี้ก็คือโหลดได้ใน Play Store เลยนะครับ เข้าไปใน Play Store อ่าพิมพ์ค้นหา AnyDesk นะครับ AnyDesk แบบนี้นี่ตัวนี้ พอดีผมติดตั้งแล้วนะครับ พอติดตั้งเสร็จก็กดเปิดเลยจะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นมาที่คอมเราทีนี้อ่าดูที่คอมเดี๋ยวจะถ่ายตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ดูที่คอม คอมเราก็เป็นโปรแกรม AnyDesk ปกติก็จะ ใช้ในการควบคุมคอมระยะไกลนะ นะครับอ่าทีนี้เราก็เอารหัสของที่มันอยู่ในมือถือเนี่ยไปพิมพ์ใส่นะครับ พิมพ์เลย หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ห้าหนึ่งเก้า เก้าศูนย์สองอ่า หลังจากพิมพ์เสร็จกด enter นะครับ ดูนะ ที่หน้าจอมือถือก็จะเด้งขึ้นมาเห็นไหม เด้งขึ้นมาให้เรากดอนุญาตก็กด accept ครับ ยอมรับ เขาบอกว่าเริ่มบันทึกหรือ แคชด้วย AnyDesk AnyDesk เลยไหม AnyDesk จะมีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลทั้งหมดที่ปรากฏบนหน้าจอ หรือจะเปิดจากอุปกรณ์ของคุณขณะบันทึกแคชซึ่งรวมถึงข้อมูลอย่างเช่นรหัสผ่านรายละเอียดพวกนี้ อันนี้ก็คือมันจับภาพหน้าจอเราเลยนะครับ ดังนั้นในการทำเนี่ย แนะนำว่า อย่าทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับ ถือว่าเป็นการอันตรายถ้าควบคุมระยะไกลด้วยโปรแกรมด้วยแอปนี้ ถ้า ถ้าทำเรื่องการเงิน เพราะว่าบางทีแอปอาจจะบันทึกหน้าจอด้วยอ่าลองดูใหม่นะครับ โอเค พอมาปุ๊บเราก็กดยอมรับเนี่ยแบบเนี้ยกดเริ่มเลย อ่ะเห็นไหมหน้าจอไปเลยเห็นไหมครับ อันนี้คือทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าเวลาควบคุม ถามถามว่าควบคุมได้ไหมควบคุมไม่ได้นะ ใช้เมาส์ควบคุมไม่ได้ แต่ว่าดูได้อย่างเดียวนะครับ เนี่ย เราจะทำอะไรที่มือถือ แอปตัวนี้สามารถดูได้หมดเลย เข้าเช่นเข้าตั้งค่าเห็นไหมเนี่ยครับ ดูได้หมดเลย เราจะทำอะไร นะครับ อีกฝั่งสามารถดูได้หมดนะ ถ้าเราอนุญาตให้เขาเข้านะครับ แต่ว่าการเข้าจะต้องมีรหัสแล้วก็มีการยอมรับนะครับ ก็ลองเช็คดูว่าในเครื่องเรามีแอปนี้อยู่ไหมนะครับ ถ้าลงไว้ถ้าไม่จำเป็นก็ลบออกนะครับ วิธีการลบก็แค่กดแบบนี้ลบถอนการติดตั้ง นะครับ ตอนนี้ก็ถูกเด้งออกไปเลยเห็นไหม อ่า ก็แค่นี้เอามาฝากกันนะครับ สำหรับท่านไหนที่ต้องการให้คนอื่นดูมือถือเราแบบระยะไกลด้วยโปรแกรมนะครับ โอเคครับ ก็มาฝากกันครับ